สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสระเกศนะครับ ตรงบริเวณภูเขาทองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขึ้นไปที่ภูเขาทองแล้ว ซึ่งขณะนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งแล้วครับ จะเห็นว่ามีชาวต่างชาติมากันเยอะมากเลยตอนนี้ คลิปที่แล้วนี้ผมก็พาไปชมบริเวณรอบๆภูเขาทองนะครับ ตอนนี้ผมจะขึ้นไปเลย คนไทยนี่ขึ้นฟรีนะครับ แต่ชาวต่างชาตินี่จะเสียค่าเข้าหนึ่งร้อยบาท กฎระเบียบที่นี่ก็คือแต่งกายให้สุภาพห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นไปนะครับ เปิดตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่ม
อทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารและมุสาวาท
ตรงนี้ก็คือบริเวณทางที่จะขึ้นไปแล้ว
แปลว่า มาใคร่ครวญพิจารณา
ขึ้นไปชมกันเลยครับ
ถึง เรื่องที่เกี่ยวกับตนเช่นว่า เราเกิดมาอย่างนี้ เรามีอายุอานามมาถึงขนาดนี้แล้ว เรามีสติปัญญา
สมัยเด็กๆนี่ผมมา
อย่างนี้ได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้
เคยมาบ่อยนะครับขึ้นสบาย
ได้รับฝึกหัดอบรมมาอย่างนี้
แต่ตอนนี้ก็ ก็ยังขึ้นสบายอยู่ครับ
ได้รับการยกย่องมาอย่างนี้
แข็งแรงครับ
แล้วก็ไม่ทำ ไม่ก้าวล่วง คือว่าหมายความว่าไม่ทำปาณาติบาต ไม่ทำมาทินนาทาน ไม่ทำกาเมสุมิจฉาจาร ไม่พูดคำเท็จ
แต่ตรงนี้เขาจะทำเป็นแบบเหมือนสวนป่านะครับ
อย่างนี้
มีน้ำตกให้ด้วย
ก็เรียกว่าสัมปติเรียกว่าสัมปัตตวิรัติ
ตรงนี้มีปลาคาร์ฟด้วยครับ โอ้โห สวยงาม
สัมปัตตะนั่นแปลว่าสิ่งที่มาถึงเข้า ปาณาติบาตที่มาถึงเข้า
ตรงนี้อากาศจะค่อนข้างเย็นนะครับ เขามีแบบทำเป็น
อทินนาทานที่มาถึงเข้า
ละอองน้ำให้ด้วย
กาเมสุมิจฉาจารที่มาถึงเข้า มุสาวาทที่มาถึงเข้า หรือจะแปลความเสียให้เป็นที่ชัดเจนสักทีสักหีน่อย
ระหว่างที่เราเดินก็จะม เขาเปิด
ก็จะได้
เสียงพระเทศน์ให้เราฟังไปด้วยนะครับ
คือการงด
ค่อยๆเดินขึ้นไปแล้วก็ฟังเสียงพระเทศน์กัน
เว้น โดยใช้ควรพิจารณา ถึงเรื่องที่เกี่ยวกับตนดังกล่าวมาแล้ว แล้วก็ไม่ทำปาณาติบาตทั้งทั้งที่เอื้ออำนวยให้ทำ มีสัตว์ที่จะให้ฆ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดน้ำตกอีกจุดหนึ่งนะครับ
มีใครที่จะให้แกล้งให้ ถ้าแกล้งได้ก็จะได้ประโยชน์แก่ตน
สามารถไปยืนถ่ายรูปได้
แกล้งได้ก็จะได้
บรรยากาศเย็นสบายเลย
สิ่งต่างๆ ให้เป็นความดีความงามของตน แต่ว่าไม่อยากที่จะทำ แม้ตนจะได้ดีได้ดีได้ดี ได้ประโยชน์ หรือได้อะไรจาก การกระทำอย่างนั้นก็ไม่ทำ
จุดตรงนี้สวยนะครับ
อย่างนั้นแหละเรียกว่าสัมปัตตวิรัติ
ตอนนี้ผมก็ขึ้นมา น่าจะประมาณกี่เมตร
เห็นของที่เขาวางไว้ทิ้งไว้
เพิ่งจะสิบเมตรเองไหม
เห็นเป็นโอกาสดีที่จะได้ถือเอา
สิบยี่สิบเมตร
โดยที่เขาไม่ได้ให้ ที่เรียกว่าขโมย
เริ่มหายใจทางปากแล้วครับตอนนี้
หรือหาวิธีแอบ ลักฉวย
ใส่หน้ากากด้วยเลยหายใจยากหน่อย
การที่เขาไม่เห็น เป็นโอกาสดีแล้ว
ตอนนี้ก็
การที่คิดอย่างนั้นแล้วทำอย่างนั้น เป็นการไม่ชอบ รู้สึกว่าไม่ชอบ
ตอนนี้มาถึงตรงบริเวณจุดพักที่หนึ่งนะครับ
แล้วก็ไม่ทำ บางคนนั่น
เขาจะมีเปิดละออง
เห็นของเขาวางไว้ไม่ได้เผลอไม่ได้ก็อยากที่จะทำ
ละอองน้ำให้ด้วย เดี๋ยวเรามาตีฆ้องกันครับ
แต่ว่าสัมปัตตวิรัตินั้นไม่อยากจะทำ แม้เขาจะเผลอแม้เขาจะวาง
ตีถึงไหมเอ่ยใหญ่มาก
ช่วยดูแลให้ทับ ช่วยรักษาไว้ให้ช่วยดูแลไว้ให้ ไม่ให้เขาให้ของของเขาเสียหาย
เสียงดังสนั่นเลย
อย่างนี้เรียกว่าสัมปัตตวิรัติ กาเมสุมิจฉาจาร
เดี๋ยวเราไปเคาะระฆังสักแป๊บหนึ่งนะครับ
มีโอกาส มี บุคคล ที่จะให้มีการล่วงละเมิด
เสียงดังเลย
ทางประเวณี แต่ว่าก็พูดได้ ว่าเรา อยู่ในฐานะอย่างนี้ เราเรียนศึกษามาอย่างนี้
เราจะขึ้นกันต่อแล้วครับอีกชั้นหนึ่ง
หน้าตาถือตาอย่างนี้มีศักดิ์มีศรีอย่างนี้ จะไปทำอย่างนั้นได้อย่างไร เมื่อเขาเป็นได้อย่างนั้นก็เรียกว่าสัมปัตตวิรัติ มีโอกาสที่จะพูดเท็จ เพราะคนอื่นเขารู้ไม่ทันตัว
ชั้นนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวได้นะครับเพราะว่า
ตัวฉลาดกว่าเขา
เริ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
แต่เมื่อพูดไปแล้วตัวก็จะได้ประโยชน์ อย่างนั้นอย่างนี้ คิดไปร้อยแปดพันเก้าในทางที่จะ
ขึ้นมาถึงตรงจุดพักที่สองแล้วนะครับ
ได้แต่ว่าก็ไม่ทำ เมื่อไม่ทำหรือไม่พูดออกมา ก็เรียกว่า สัมปัตตวิรัติ สัมปัตตวิรัตินั้น
เดี๋ยวเราจะพักชมวิวตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง
จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างหนึ่ง
วิวสวยมากๆ
โดยที่บุคคล ไม่ได้ ตั้งใจที่จะมาสมาทานสิกขาบท แต่ได้มาใคร่ครวญด้วยเหตุด้วยผล ถึงเรื่องที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตน แล้วก็ไม่ทำการไม่ทำอย่างนั้นได้ ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง
ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาตรงบริเวณจุดพักที่สามแล้วครับ
ไม่ใช่ว่า
ลมค่อนข้างแรง
เพียงแต่ เอาอะไรต่ออะไรมาบังหน้าแล้วก็ไม่สมาทานศีล
วิวตรงนี้ก็สวยครับ มองเห็นชัดเจนเลย
แม้จะมีโอกาสก็ไม่สมาทานศีลอย่างนั้นใช้ไม่ได้ หมายถึงว่า ไม่มีโอกาสไม่มีเวลามีความจำเป็นจริงๆไม่สามารถที่จะสมาทานศีลได้
ใกล้จะถึงแล้วครับ
อย่างนั้น
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็ถึงแล้วครับ
แล้ว <coughs> งดเว้นได้ ก็เรียกว่า เป็นสิ่งประเสริฐที่ความละอายเกิดขึ้นแก่ใจพูดง่ายๆก็เรียกว่ารู้จักละอาย
ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาจนถึงชั้นบนแล้วนะครับ
ไม่ใช่ว่าเอาแต่ได้
เสียงหายใจเริ่มดัง
คิดแต่จะให้แต่อย่างเดียว นี้อย่างหนึ่ง วิรัติที่สองเรียกว่าสมาทานวิรัติ
สำหรับการเข้าชมภายในนี่ ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับเพราะว่ารองเท้าอาจจะหายได้
จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติ
พอเข้ามาเราก็จะเจอจุดถวายสังฆทานก่อน
ระโสยะถา
แล้วก็มีพระหลาย
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
หลายองค์นะครับเป็นปางต่างๆ
สัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะนิจจัง
เดี๋ยวเราจะเดินชมบริเวณรอบๆนี้นะครับ
วุฑฒาปะจายิโนจัตตาโร
ตรงนี้ก็เป็น พระเจดีย์ภูเขาทององค์จำลองนะครับก็มาไหว้ตรงนี้กันได้นะครับ หรือจะไปไหว้ข้างบนก็ได้แต่ข้างบนก็คือ ห้ามปักธูปนะครับตรงนี้เราจะวางธูปเทียน ดอกไม้ถวายได้นะครับจุดนี้ เขามีจุดบริการดอกไม้ธูปเทียนให้เรานะครับจุดนี้ ส่วนจุดนี้ก็เป็น คาถาบูชาพระจักรพรรดิ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ภายในกันนะครับ ข้างในก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ในพระบรมสารีริกธาตุจุดนี้กันก่อน เราจะเดินดูบริเวณรอบๆนะครับ ก็จะเป็นจุดอ่าจุดนี้ไม่มีคนนะครับ แล้วก็มากราบไหว้ขอพรนะครับ พระบรมสารีริกธาตุ ก็จะเป็นจุด สี่มุมนะครับให้เราได้กราบไหว้กัน จะมีทั้งหมดสี่มุมครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาจากบริเวณด้านนอกแล้วครับจุดที่ไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็มาสู่จุดตรงสวด สวดพระมหาจักรพรรดิตรงจุดนี้ คนค่อนข้างจะเยอะนะครับข้างบนนี้ มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับ ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดบูชาพระประจำวันแล้วครับ แล้วก็มีจุดไหว้พระตรงนี้อีกจุดหนึ่ง หลวงพ่อหลวงพ่อพระมหาเศรษฐีนวโกนะครับ มาขอพรเรื่องโชคลาภได้ ส่วนบริเวณจุดหลวงพ่อพระมหาเศรษฐีพระมโกนะครับก็มาถึงจุด พุทธปรินิพพานนะครับตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่ง จุดนี้ก็มีจอดิจิทัลให้เราชมด้วย จุดต่อไปก็คือจะบริเวณขึ้นไปบน พระเจดีย์แล้วนะครับยอดภูเขาทอง จุดนี้ก็เขียนว่าทางขึ้นสวรรค์ เนี่ยเขาเขียนว่าทางขึ้นสวรรค์ เราจะขึ้นไปเลยนะครับ เวลาเดินนี่ต้องค่อยๆระมัดระวัง อาจจะตกลงมาได้
เหรอครับ ครับ ปิดกำลังปิดหน้าต่างอะครับ ข้างบนนี่
จุดตรงนี้จะเป็นหมดสะดือเมือง ก็มาขอพรเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินได้นะครับ มีหมุดโฉนดที่ดินตรงบริเวณนี้นะครับ ส่วนบริเวณสี่มุมนี้ก็คือ พระจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับ ซึ่งจะมีทั้งสี่มุมเลย แล้วก็ มากราบไหว้ขอพรในแต่ละมุมได้นะ คนค่อนข้างจะเยอะนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆ ตรงนี้จะขอเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยม จุดนี้ก็คือท้าววิรูปักษ์นะครับ ก็ขอพรเรื่องเมตตามหานิยมกัน เราจะเดินบริเวณรอบๆเลยนะครับ จุดตรงนี้เขาก็จะมีบริการพระไตรจีวรนะครับ ให้เรามาเดิน ถวายได้นะครับ สามรอบ เพื่อเป็นพุทธบูชานะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นมาก อยู่ข้างบน ไม่มีแดดนะครับ เย็นสบาย คนเยอะครับวันนี้ ส่วนจุดนี้ก็คือท้าววิรุฬหกครับ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องปลอดทุกโศกโรคภัย ส่วนจุดตรงนี้ก็คือท้าวทัตตรัตน์นะครับ เทวดา ผู้ปกครองทิศตะวันออก ก็ขอเรื่องมั่งมีสีสุข เดี๋ยวเราก็จะมากราบไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุกันครับ เดี๋ยวหาจุดบริเวณที่คนน้อยๆ อ่ายังมีจุดตรงนี้ครับ บูชาพระบรมสารีริกธาตุจุดตรงนี้อีกจุดหนึ่ง จุดตรงนี้เขาก็จะมีคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ตอนนี้เขาจะมีการทำพิธีกันต้องหลบกัน เขาก็จะมาถวายผ้าห่มองค์พระเจดีย์กันนะครับตรงนี้
เจดีย์ครับ
<laughs> แต่ละคนก็มาร่วมบุญถวายผ้าห่มกันนะครับ จุดตรงนี้จะมีคลองด้วย เดี๋ยวขอตีคลองข้างบนนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ตอนนี้เราก็มากราบไหว้ตรงบริเวณ เจดีย์ภูเขาทองข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะลงไปบริเวณจุดข้างล่างกัน
อ้าวไม่รอ ไม่รอสยามอ่ะ ก็ไปรับเนี่ย
ตอนนี้ผมก็จะลงไปตรงจุดข้างล่างแล้ว ตอนนี้ผมก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เราก็ไหว้ครบถ้วนแล้ว
ต่อความคิดความอ่านอยู่แล้ว
ตอนนี้ผมก็ลงมาจากบริเวณภูเขาทองแล้วนะครับ
แม้แก่แม้แต่จะให้ หยาดน้ำสังก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้หยาดได้
จุดต่อไปก็คือจะเป็นจุดข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู
เพราะว่าเป็นคนที่เมาเสียแม้แต่หยาดน้ำสังข้าว
แร้งวัดสระเกศกันครับ ตรงบริเวณจุดนี้
ก็จริงๆแล้วก็เป็นคนเมาไม่เป็นสิริมงคล
ตรงนี้จะเป็นทางลงอีกทางหนึ่งนะครับ จะฉีกแยกออกมาตรงทางขวานะครับ
บ่าวสาว
ถ้าตรงไปเราก็จะลงข้างล่างไปเลย
ใดที่เป็น
แต่นี่ผมจะฉีกแยกมาทางขวาเพื่อจะไปดู
บางคน
ตำนานแร้งวัดสระเกศครับ
ก็ คิดเรียนจะทำให้ยากเท่าไร จะเป็นเหล้าหรืออะไร
จุดตรงนี้ถ้ามาตอนมืดๆกว่านี้ก็จะดูน่ากลัว
ก็เป็นไปต่างๆนานา ผมก็บอกว่า บอกแต่ว่าความ
นี่คือภาพจำลองแร้งวัดสระเกศ
ก็หาได้ก็ทำได้
เมื่อครั้งอดีต
ใช้ได้ แต่ว่าถ้าหากว่าใช้ไปในทางที่เป็นประโยชน์ ก็เป็นการดีตอนนี้ใครสังเกตกันไม่ได้
เมื่อสมัยก่อนตอนที่มีโรคห่าระบาดนะครับ จะมีคนตายเยอะมากเลย ส่วนจุดข้างๆตรงนี้ก็จะมีเป็นพระพุทธบาทนะครับ อยู่ทางด้านข้าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้พระพุทธบาทด้านข้างกัน ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธบาทจำลองนะครับ จากจุดตรงบริเวณที่ว่าเป็นแร้งวัดสระเกศนะครับ เราก็จะลงต่อไปอีก ก็จะมีพระให้เราไหว้ตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะลงไปถึงข้างล่างเลย ตอนนี้ผมก็ลงมาถึงข้างล่างสุดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาจนถึง บริเวณจุดข้างล่างแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศบริเวณภูเขาทอง วัดสระเกศนะครับ ที่ผมได้พาเพื่อนๆมา ไหว้พระทำบุญกันในวันนี้ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ
You know what? When I was